เรียกค่าตัว 80,000 กับเด็กนักเรียน ชีวิตตั๊กแตน ชลดาอยู่บนเวทีถือไมค์อยู่บ้านถือจอบ อีกหนึ่งนักร้องสาวเสียงดีมากความสามารถอย่างตั๊กแตน ชลดา เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ได้จากทางช่องโซเชียล ที่ล่าสุดเผยความประทับใจความเอ็นดูของเด็กๆนักเรียน ที่ทักหาเธอ ทาบทามให้ทำคลิปอวยพรวันเกิดคุณครู ถามว่าเรทราคาเท่าไหร่ ทางฝ่ายตั๊กแตนบอกว่าเรทปกติ 80,000 บาท ถาม 50,000 ไหวไหม แต่ตอนจบคือตั๊กแตนอัดคลิปส่งให้ฟรีๆ ไม่คิดเงินสักบาท พร้อมชมความน่ารักของเด็กๆ ที่ตั้งใจอยากทำให้ครู โดยทางเพจ Facebook ตั๊กแตนเผยโมเมนต์นี้ พร้อมบอกว่า เรื่องมีอยู่ว่ามีแชทเด้งขึ้นมา เป็นนักเรียนน่ารักน่ารัก จะจ้างให้ทำคลิปอวยพรให้คุณครู เขาบอกว่าคุณครูเป็น FC ตั๊กแตน พร้อมส่งคลิปคุณครูนั่งร้องเพลงของตั๊กแตน มายืนยัน โถลูกพี่แตนเอ็นดู ว่าแล้วก็แกล้งซะหน่อย เรียกไป 80,000 สู้ไหวเปล่า พร้อมทั้งบอกอีกว่า เรียก 80,000 ทำคลิปอวยพรวันเกิด หงายเงิบ ใครจะจ้าง 555 เอ็นดูในความน่ารักและไร้เดียงสาของเด็กๆ Happy Birthday นะคะครูตั้ม ความสุขล้นใจ ได้ทำให้คนมีความสุข ความสุขเล็กๆที่เงินทองซื้อไม่ได้ ได้ดูคลิปที่เด็กๆส่งมาว่าครูดีใจและมีความสุขมาก เรายิ่งใจฟูเข้าไปอีก แบ่งเวลาและหน้าที่ได้อย่างชัดเจนเลยจริงๆ สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาว ตั๊กแตน ชลดา ที่ถึงแม้จะมีคิวงานทัวร์คอนเสิร์ต คว้าไมค์ขึ้นเวทีไปสร้างเสียงเพลงให้ได้ฟังกันอยู่บ่อยๆ แต่หากมีเวลาเมื่อไหร่เจ้าตัวก็มักจะหยิบหากิจกรรมอย่างอื่นมาเพิ่ม ประโยชน์ให้กับตัวเองเสมอ ล่าสุดตั๊กแตน ชลดาก็ได้ตกหลุมรักการใช้ชีวิต วิถีชีวิตแบบบ้านๆ วางไมค์แล้วไปหยิบจอบเสียมมาทำสวนอย่างจริงจัง พร้อมเผยให้เห็นบรรยากาศโดยรอบอยู่บ่อย ที่บอกได้เลยว่าเป็นการใช้ชีวิตที่ดูเรียบง่ายแต่มีความสุขมากจริงๆ